ที่อาจารย์ทำคลิปเตือนไว้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ดาวพุธซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำโคจรไปที่ราศีพิจิกเรือนธาตุน้ำเรือนมรณะโรคจะเกิด ฝนตกหนักนะคะ ปรากฏว่าเกิดฝนตกหนักจริงๆนะคะ ที่ภาคใต้ เพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นดินแดนของราศีพิจิกคือตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็คือจะทำให้ น้ำท่วมที่ภาคใต้เยอะมาก ที่ภาคอื่นแทบจะไม่มีเลย สังเกตไหมคะ จะไปหนักที่ภาคใต้ เพราะว่าพิจิกเนี่ยเป็นเป็นดินแดนของภาคใต้ นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยเป็นดินแดนตะวันตกเฉียงใต้ แต่ว่าภาคใต้ของเราเนี่ยเป็นลักษณะเสี้ยวๆอะค่ะ แล้วก็จะมีลมพัดจากตะวันตกเฉียงใต้เข้ามา มันก็เลยไปลงที่ภาคใต้ ภาคอื่นไม่โดนเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยที่อันตรายก็คือวันเนี้ยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำอีกดวงหนึ่งมันจะโคจรเข้าไปในราศีพิจิก ไปเจอดาวพุธไปร่วมอสิติธาตุน้ำอะค่ะ คราวนี้ฝนจะตกหนักมากกว่าเดิมเนี่ย เป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้มาก เพราะว่า อาจจะบอกว่าถึงขั้นแบบเสียสูญเสียบุคคล อะไรไปเลยนะคะ นอกจากเสียทรัพย์แล้วอาจจะเสียแบบ การลาโลกอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยถ้าเกิดหน่วยงานใดเขามีให้พวกเราช่วยเหลือโอนเงินไปบริจาคหรืออาศัยแรงกายอะไรให้ช่วยเนี่ย เราควรจะช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าดูจากดวงแล้ววิกฤตจริงๆ มีอังคารดาวธาตุลมมาร่วมด้วยลมพายุหนักมาก แล้วก็พุธกับศุกร์นี่ก็หนักมากในเรือนธาตุน้ำด้วยค่ะ ขอให้ช่วยๆกันส่งแรงใจไปช่วยชาวภาคใต้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ